สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ มีรถใช้งานทำเงินสร้างงานมาฝากหนึ่งคันนะครับ สมาชิกท่านใด เน้นหารถไว้ใช้งาน นี่เลยครับ ลองชมรุ่นนี้ดูบ้างนะครับ สีขาวครับ Nissan Frontier นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ สองจุดเจ็ด เกียร์ธรรมดา ลองชมดูได้ สวยถูกใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ซอยวัดลาดประดุกนะครับ นนทบุรีนะครับ ทรงดีสีสวยครับ แจ้งมาว่าใช้งานได้ปกตินะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานลองพิจารณาดูนะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองนะครับ สี่ประตูนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย เอาไปใช้งานก็ต้องไปทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ มีกระบะรองมาให้นะครับ ถือว่าสวยครับ ทรงดีแบบนี้แถมมีกระบะไว้ให้แล้วด้วย เอาไปใช้งานคุ้มหรือไม่คุ้มแล้วแต่จะพิจารณานะครับ แต่ถ้าท่านชอบและสนใจต้องไปดูรถทดลองขับนะครับ มีข้อมูลส่วนไหนที่หายไปให้เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับผม ชี้เป้านะครับ เจอมาน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องสมาชิกที่เน้นหารถเอาไปสร้างเงินสร้างงานนะครับ ในส่วนของ Frontier เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าอึดทนนะครับ และนี่เป็นปี สองพันสาม นะครับ ครบนิสสันไว้ก็ราคาดีงามครับ ย่อมเยาใช้งานได้ทนทานครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ในแฟนคลับก็มีนะครับของ Frontier มีคนใช้เยอะแล้วก็มีอะไรแน่นอนนะครับ ทั้งเชียงกงและก็ในคลับ และถ้าไม่มีก็เข้าศูนย์ก็ได้ครับ คันนี้ราคาประมาณนี้นะครับ เป็นพวงมาลัย power นะครับ กระจกยังไม่เป็นไฟฟ้านะครับ ใครหาไว้ใช้งานลองชมลองทดสอบไปตรวจสอบสภาพได้นะครับ เลขหน้าอยู่ครบครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานน่าสนใจครับ ราคาย่อมเยา ลองชมดูได้ตัดสินใจดูครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้าเหมือนเดิม ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคันนี้จะสวยถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับสายที่เอาไว้ใช้งานใช้ทำเงินสร้างงานสร้างอาชีพได้นะครับ ใช้ในครอบครัวได้ปกตินะครับ สี่ประตูขึ้นลงสะดวกสบาย หน้าเดิมหลังเดิมครับ ไม่มีโดนหนักตัดต่อพลิกคว่ำครับ ขึ้นอยู่ว่าสมาชิกชอบหรือเปล่า ถ้าชอบโทรเจรจาไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้าครับ